สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะนำเสนอเกี่ยวกับหน้าที่ความรับผิดชอบของ Process Engineer นะครับ หรือวิศวกรกระบวนการผลิตนั่นเองนะครับ ซึ่งมีหลายองค์กรนะครับ จะมีความสับสนกันระหว่าง Process Engineer กับ Production Engineer นะครับ ซึ่งหน้าที่การทำงานมันจะ บางโรงงานนะครับ ก็จะใกล้เคียงกัน ซึ่งบางโรงงานอาจจะมีความสับสนนะครับทำให้ แบ่งแยกการทำงานไม่ชัดเจนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา เคลียร์นะครับหน้าที่การทำงานของ Process Engineer ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับได้รับทราบกันนะครับว่า ความแตกต่างกันระหว่าง Process Engineer กับ Production Engineer มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่ออดิศักดิ์บรรพตนะครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นวิศวกรนะครับดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการอาวุโสนะครับ หรือ Senior Die Casting Manager นะครับ อยู่ในโรงงานผลิตชิ้นส่วนนะครับรถยนต์ ไฟฟ้านะครับ พลังงานไฟฟ้าแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ และนอกจากนี้ผมยังเป็น ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Die Casting Specialist ด้วยนะครับ และเป็นวิทยากรนะครับ เป็นที่ปรึกษานะครับ ตามองค์กรทั่วๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับหน้าที่ความรับผิดชอบของ Process Engineer นะครับ หรือวิศวกรกระบวนการผลิตนั่นเองนะครับ ซึ่งมีหลายองค์กรนะครับ จะมีความสับสนกันระหว่าง Process Engineer กับ Production Engineer นะครับ ซึ่งหน้าที่การทำงานมันจะ บางโรงงานนะครับ ก็จะใกล้เคียงกัน ซึ่งบางโรงงานอาจจะมีความสับสนนะครับทำให้ แบ่งแยกการทำงานไม่ชัดเจนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา เคลียร์นะครับหน้าที่การทำงานของ Process Engineer ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับได้รับทราบกันนะครับว่า ความแตกต่างกันระหว่าง Process Engineer กับ Production Engineer มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับทุกๆ ท่านนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับให้กับทางช่อง YouTube Channel Die Casting and Engineering Knowledge Sharing ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับจะได้ไม่พลาดนะครับ ความรู้ดีๆ นะครับ ข้อมูลดีๆ นะครับ ประสบการณ์ดีๆ นะครับ และทริคดีๆ เทคนิคดีๆ นะครับ ที่ผมจะนำมาแชร์ลงในช่อง YouTube Channel Die Casting and Engineering Knowledge Sharing นะครับ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับ Process Engineer นะครับ หรือวิศวกรกระบวนการผลิตนะครับ แต่ละโรงงานแต่ละบริษัทก็จะมีหน้าที่ที่ แตกต่างกันนะครับ แต่ว่า หน้าที่ความสำคัญหลักๆ หรือ main นะครับ main responsibility นะครับ ก็คือจะใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากแต่ละบริษัทแต่ละโรงงานนะครับ มี process ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นโรงงานที่มี process เหมือนกันนะครับ ก็ Process Engineer ก็จะมีหน้าที่หลักๆ ที่ใกล้ ที่เกือบจะเหมือนกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะมา แชร์นะครับ หน้าที่หลักๆของ Process Engineer ให้ฟังกันนะครับ สำหรับ Process Engineer หรือวิศวกรกระบวนการผลิตนะครับ หน้าที่หลักๆของ Process Engineer เลยนะครับ ก็คือ มีหน้าที่เตรียมความพร้อมนะครับ ของเครื่องมืออุปกรณ์นะครับ เครื่องจักรนะครับ Process นะครับ method นะครับ มาตรฐานต่างๆครับ วิธีการต่างๆ ทุกๆกระบวนการหรือทุกๆ process นะครับ ให้พร้อมนะครับ ก่อนที่จะมีการผลิตงานจริงนะครับ ซึ่งหน้าที่ของ Process Engineer นะครับ จะอยู่ระหว่างนะครับ R&D หรือ Designer นะครับ กับ Production นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวกลางนะครับ ในการ เตรียมความพร้อมทุกๆอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ไปรับ Drawing นะครับ รับความต้องการจากดีไซเนอร์มานะครับ แล้วก็มาวางแผนนะครับ มา design process นะครับ ของ Product นั้นๆนะครับ รวมไปถึงการทำ sample ด้วยนะครับ รวมไปถึงการ trial sample นะครับทำการ inspection sample แล้วก็ทำการ production trial run ด้วยนะครับ จนกว่าจะพร้อม 100%นะครับ แล้วก็ transfer ข้อมูลทั้งหมดให้กับทาง Production นะครับ นี่ก็คือหน้าที่หลักๆของ Process Engineer นะครับ สมมุตินะครับ สมมุติว่า โรงงาน stamping นะครับ ชิ้นส่วนรถยนต์นะครับ หรือ Automotive Part นะครับ ในโรงงานนั้นมี process หลักๆอยู่ 3 process นะครับ ก็คือ stamping process นะครับ treatment process แล้วก็ painting นะครับ หรือพ่นสีนะครับ ซึ่งในแต่ละ process ก็จะมี Process Engineer และ Production Engineer ประจำอยู่นะครับ ซึ่งความแตกต่างของระหว่าง Production Engineer กับ Process Engineer ก็คือ Process Engineer จะมีหน้าที่จัดเตรียมนะครับ จัดเตรียมทุกๆอย่างนะครับ ตั้งแต่อุปกรณ์เครื่องมือนะครับ เครื่องจักรนะครับ วิธีการ inspection นะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับ วิธีการ trial นะครับ ทุกๆอย่างนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมให้พร้อมมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ให้ตรงตามความต้องการของลูกค้ามากที่สุดนะครับ ก่อนที่จะส่ง transfer ไปให้กับ Production นะครับ ส่วน Production นะครับ หน้าที่ความรับผิดชอบก็จะอยู่แค่ใน Production Line นะครับ ไม่ต้องทำการเตรียมอุปกรณ์ ไม่ต้องทำการเตรียมเครื่องมือนะครับ เพราะว่า Process Engineer จะทำการเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ มีหน้าที่ Production Engineer ก็จะมีหน้าที่แค่ maintain นะครับ ก็คือ maintain ระบบ Production Line นะครับ ควบคุมการผลิตให้อยู่ในมาตรฐานที่ Process Engineer เขาเซตไว้นะครับ ควบคุมการทำงานของพนักงานนะครับ ให้อยู่ใน มาตรฐานทุกๆอย่างที่ Process Engineer เขาดีไซน์ไว้นะครับ หรือถ้าหาก Production Engineer เจอบางจุดนะครับ ที่คิดว่ามันดีไม่พอ มันยัง design process ไม่ดีพอ ก็สามารถ feedback มาที่ Process Engineer เพื่อให้ทำ Process Engineer นะครับ ได้ทำการปรับปรุงนะครับ พัฒนาแก้ไข แล้วก็ set standard ใหม่นะครับ เพื่อทำการไป training ให้กับ Operator นะครับ training ให้กับ Production Engineer Production Engineer ก็จะทำการไป training ให้กับ Operator ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความแตกต่างระหว่าง Production Engineer และ Process Engineer นะครับ นอกจากนี้นะครับ Process Engineer ยังต้อง ทำการเก็บข้อมูลนะครับ ช่วง Ramp up Process นะครับ ต้องเก็บต้องจัดทำ PP PPK นะครับ ต้องทำการทำ CM CMK นะครับ หรือว่าทำการเก็บ ข้อมูลทุกๆอย่างนะครับ ในช่วง Ramp up ครับการทำการปรับปรุงนะครับ Scrap rate ต้องลด Scrap rate ให้ได้มากที่สุด ให้ได้ตาม target ที่ตั้งไว้นะครับ ชิ้นงานต้องมี ต้องตรงตามสเปค drawing requirement ทั้งหมด 100%นะครับ ก่อนที่จะ transfer ให้กับทาง production line นะครับ ต้องทำการ approve ทำการถ้าในวงการ automotive นะครับ เขาจะเรียกทำ PPAP นะครับ ก็คือต้องทำ PPAP document ให้กับ customer ครับ เพื่อให้ customer approve ก่อนนะครับ แล้วเพื่อจะทำการ start mass production ได้นะครับ นี่ก็คือหน้าที่หลักๆของ Process Engineer นะครับ นอกจากหน้าที่หลักๆของ Process Engineer ที่กล่าวมาในขั้นต้นแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับ Process Engineer ยังต้องเป็น leader นะครับ เป็น leader ในการ ช่วยวิเคราะห์แก้ไขปัญหาใน process แต่ละ process ด้วยนะครับ และยังต้องเป็นที่ปรึกษาเป็น consult นะครับให้กับ process ต่างๆนะครับ ที่ Process Engineer ได้ทำการดีไซน์ขึ้นมานะครับ นอกจากนี้ยังต้อง รับผิดชอบเกี่ยวกับ safety นะครับ ระบบ safety ระบบ 5 สนะครับ แล้วก็ต้องทำงานตามที่ผู้บังคับบัญชาได้ สั่งงานมานะครับ นี่ก็คือหน้าที่ทั้งหมดของ Process Engineer นะครับ หลักๆเลยนะครับ ทุกๆ Process นะครับ ข้อสำคัญของ Process Engineer ในการ design Process นะครับ ก็คือ หลักๆเลยนะครับก็คือ ความปลอดภัยนะครับ หรือระบบ Safety นะครับ ต้องมีความปลอดภัยนะครับ และก็ต้องมีต้นทุนที่ต่ำนะครับ แต่ต้องมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดนะครับ นี่คือหลักการของ Process Engineer นะครับ หัวใจหลักสำคัญของ Process Engineer เลยนะครับ ก็คือความปลอดภัยนะครับ ต้นทุนต่ำประสิทธิภาพที่สูงนะครับ นี่คือการหลักการในการ design process นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่า skill อะไรนะครับที่ Process Engineer ต้องมีนะครับ skill แรกนะครับก็คือ ความสามารถพื้นฐานในการคำนวณนะครับ หรือมีความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น การคำนวณทางกลศาสตร์นะครับ การคำนวณหาแรงหาพื้นที่นะครับ การคำนวณ fluid นะครับ กลศาสตร์ต่างๆนะครับ เพราะอะไรที่ต้องมีความรู้พวกนี้นะครับ เพราะว่าในการทำงานทุกๆวันของ Process Engineer นะครับ ต้องได้ใช้ความรู้พวกนี้นะครับ ในการคำนวณข้อมูลต่างๆ เพื่อนำมาประกอบกับการทำงานนะครับ ซึ่งถ้าน้องๆนะครับ ไม่สามารถจำสูตรหรืออะไรได้นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเราสามารถเอาหนังสือไปเปิดได้นะครับ ไม่เหมือนการทำข้อสอบนะครับ อันนี้คือการทำงานนะครับ เราสามารถเอาตำราเปิดในอินเทอร์เน็ต หรือว่าเอาเครื่องคิดเลขอะไรเข้าไปใช้ในการทำงานนะครับ นี่ก็คือ skill ที่สำคัญของ Process Engineer ครับที่ต้องมีนะครับ ก็คือความรู้ในการคำนวณนะครับสำหรับ skill ถัดไปนะครับที่ Process Engineer ต้องมีนะครับก็คือ Management Skill นะครับ หรือความสามารถในการบริหารจัดการนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่า Process Engineer นะครับต้องเป็น leader ในการติดตั้งเครื่องจักรติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ต้องทำการ manage นะครับ manage time manage นะครับ การจัดการเวลานะครับ จัดการ supplier นะครับ จัดการ activity ต่างๆ ในการ install นะครับ หรือว่าการติดตั้งเครื่องจักรต่างๆ นี่ก็คือความสามารถที่สำคัญอย่างหนึ่งของ Process Engineer ที่ต้องมีนะครับสำหรับ skill ถัดไปนะครับก็คือ ความสามารถในการพูดหรือการนำเสนอผลงานนั่นเองนะครับ เพราะอะไรเพราะว่า Process Engineer นะครับต้องทำการเป็น leader ในการ Project Leader นะครับ เป็น Project Leader ในการ manage นะครับ ในการ manage supplier นะครับ ในการนำเสนอผลงานนะครับ อัปเดตโปรเจกต์นะครับ อัปเดตโปรเจกต์ status ให้กับ Management Team นะครับ จึงต้องมี skill ในการพูดนะครับ ในการนำเสนอนะผลงานนะครับ นี่ก็เป็น skill ที่สำคัญสำหรับ Process Engineer ครับที่ต้องมีนะครับสำหรับความสามารถถัดไปนะครับที่ Process Engineer ต้องมีนะครับก็คือ ความสามารถในการโน้มน้าวนะครับ คนให้เชื่อในตัวเรานะครับ ให้เชื่อในสิ่งที่เราออกแบบมานะครับ หรือ motivation นั่นเองนะครับ motivation skill นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าคุณออกแบบ process ในการทำงานมา1 process นะครับ แต่ว่าพนักงานนะครับเขาเคยทำงานอยู่แบบเดิมๆ ซ้ำๆหลาย ๆ ปีนะครับ เป็น 10 ปีมาแล้วนะครับ ซึ่งคุณต้องมีความสามารถในการเจรจากับพนักงานคนนั้นนะครับ ว่าคุณต้องโชว์ให้เขาเห็นได้ว่า process ที่คุณดีไซน์ออกมานะครับ มันดีกว่า Process ที่เขาทำอยู่ในปัจจุบันนะครับ นี่ก็คือ skill ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่ Process Engineer ต้องมีนะครับ คือการโน้มน้าวนะครับ พูดให้คนอื่นเชื่อนะครับ พูดให้คนอื่นเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำขึ้นมานะครับ สำหรับ skill ถัดไปที่ Process Engineer ต้องมีนะครับ ก็คือ ความละเอียดรอบคอบในการทำงานนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า ทุกๆอย่างที่ Process Engineer นะครับทำขึ้นมานะครับ มันมักจะมีความปลอดภัยเกี่ยวข้องด้วยเสมอนะครับ เพราะว่า process ที่คุณดีไซน์ออกมา ถ้าหากไม่มีความปลอดภัยอาจจะถึงชีวิตของพนักงานได้นะครับ จึงต้องมีความละเอียดรอบคอบในทุกๆขั้นตอนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติคุณ ติดตั้งเครื่องจักรเสร็จนะครับ คุณต้องไปทำการตรวจรับเครื่องจักรนะครับ ในการตรวจรับเครื่องจักรแต่ละเครื่องนะครับ คุณต้องไปตรวจรับในทุกๆระบบของเครื่องจักรนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณลืมตรวจ ระบบ safety ของเครื่องจักรนั้นนะครับ พนักงานไปทำงานนะครับ เกิดอุบัติเหตุขึ้น ระบบ safety ไม่ทำงานนะครับ ก็ เกิดความเสียหายถึงชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้น Process Engineer นะครับ ต้องมีความละเอียดรอบคอบในการทำงานนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับ skill ถัดไปนะครับที่ Process Engineer ต้องมีนะครับ นั่นก็คือความรู้ความสามารถเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับAutoCAD นะครับ UG SolidWorks Microsoft Office Outlook PowerPoint Excel อะไรพวกนี้นะครับ Process Engineer ต้องมีความสามารถในการทำโปรแกรมคอมพิวเตอร์พวกนี้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าในชีวิตในการทำงานแต่ละวันเราต้องใช้ทุกวันเลยนะครับ โดยเฉพาะ AutoCAD SolidWorks UG อะไรพวกนี้นะครับ คุณต้องทำการ ติดตั้งเครื่องจักรคุณต้องมีการทำ Simulation นะครับว่า ระยะเท่าไหร่ถึงจะพอนะครับ การติดตั้งเครื่องจักรต้องติดตั้งที่ ทำการทำ Layout เขียน Layout ออกมานะครับ นี่ก็คือ skill หนึ่งที่สำคัญของ Process Engineer ที่ต้องมีนะครับ สำหรับ skill ถัดไปนะครับ นั่นก็คือ เรื่องภาษานะครับ หรือ language skill นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าทำไม Process Engineer ต้องพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่นะครับ เครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มันจะส่วนใหญ่ก็จะมาจากต่างประเทศนะครับ คนที่มาติดตั้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนต่างชาตินะครับ ในการติดต่อสื่อสารกันระหว่างการคุยกันนะครับ กับซัพพลายเออร์ส่วนใหญ่ก็จะใช้ภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษากลางในการสื่อสารนะครับ ซึ่งเป็น skill สำคัญเลยนะครับของ Process Engineer ที่ต้องใช้ในการสื่อสาร กับทีมหรือ ซัพพลายเออร์หรือกับคนอื่นๆนะครับในการทำงานนะครับ จริงๆแล้วนะครับ Process Engineer นะครับ Process Engineer ต้องมีความสามารถที่หลากหลายนะครับ เพราะอะไรเพราะว่า Process Engineer จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับทุกๆ Process นะครับ ต้องมีความรู้ พื้นฐานในแต่ละ Process นะครับ ต้องเข้าใจใน product ของผลิตภัณฑ์ของบริษัทของตัวเองนะครับ ต้องเข้าใจทุกๆ Process นะครับ เพราะว่าถ้าหากคุณ design process ไม่ดีตั้งแต่แรกนะครับ ผลงานของ product ของคุณนะครับ ของผลิตภัณฑ์นั้นๆ ก็จะไม่ดีไปตลอดนะครับ หรือถ้าหากคุณ design process ออกมาได้ดีนะครับ ผลิตภัณฑ์นั้นๆที่คุณออกแบบออกมาก็ ในการผลิตออกมานะครับ ก็จะมีผลงานที่ดีนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับ มี scrap rate น้อยนะครับ ซึ่ง ก็จะทำให้บริษัทนะครับ มีต้นทุนต่ำแล้วก็มีกำไรที่สูงด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่า เราต้องจบอะไรมาเราถึงจะได้เป็น Process Engineer นะครับ สำหรับ Process Engineer นะครับ ส่วนใหญ่ทางบริษัทหรือโรงงานเขาก็จะไม่ได้ fix นะครับว่าคุณต้องจบ วิศวกรรมหรือวิศวกรในสาขาอะไรมานะครับ แต่ หลักๆเลยนะควรจะเป็น จบทางด้านอุตสาหการมานะครับ หรือว่าจบเครื่องกลนะครับ หรือว่าจบอิเล็กทรอนิกส์มาจบไฟฟ้ามานะครับ ซึ่งมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า process นั้นๆ ที่ทางบริษัทเขาต้องการนะครับ เขาต้องการ Process Engineer สำหรับแผนกไหน สำหรับ process อะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เขาต้องการ Process Engineer เกี่ยวกับ ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เขาก็ต้อง เอาคนที่จบอิเล็กทรอนิกส์ไปเป็นหลักนะครับ หรือว่าเขาต้องการ Process Engineer ที่เป็น Mechanical ครับเขาก็จะต้องเอาคนที่จบ เครื่องกลไปนะครับ หรือเขาต้องการ Process Engineer ที่จะไป manage นะครับ manage กระบวนการทำการ improvement เขาก็จะต้องเอาทางอุตสาหการไป เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า Process Engineer นะครับมี Basic Salary อยู่เท่าไหร่นะครับ ต้องขอบอกกันนะครับว่า ข้อมูลของเงินเดือนที่ผมนำมาโชว์นี้นะครับ ก็คือนำมาแชร์ทุกท่านได้ทราบกันนี้นะครับ ผมเอามาจากบริษัท Headhunter แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเขามีการวิจัยนะครับ ระดับเงินเดือนของประเทศไทยนะครับ ของวิศวกรในประเทศไทยนะครับ ทุกๆ ปีนะครับ ซึ่งที่ผมเอามานี้ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยของปี 2020 นะครับ สำหรับ Process Engineer นะครับ ที่ไม่มีประสบการณ์นะครับ ซึ่งจบใหม่จนถึง 1 ปีนะครับ เงินเดือนก็น่าจะสตาร์ทอยู่ประมาณ 18,000 บาทจนถึง 27,000 บาทนะครับ สำหรับ Process Engineer ที่ทำงานตั้งแต่ 1 ปีจนถึง 5 ปีนะครับ เงินเดือนน่าจะอยู่ประมาณ 30,000 นะครับถึง 50,000 บาทนะครับ สำหรับพนักงาน Process Engineer นะครับที่มีประสบการณ์มากกว่า 5 ปีนะครับ เงินเดือนน่าจะสตาร์ทอยู่ประมาณ 55,000 บาท น่าจะถึง 85,000 บาทเลยนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของเงินเดือนของ Process Engineer นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าความก้าวหน้าของ Process Engineer เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ความก้าวหน้าของ Process Engineer ก็จะคล้ายๆกับ Production Engineer นะครับก็คือก็จะก้าวไปเป็น จาก Process Engineer นะครับ ก็จะเป็น Senior นะครับ เป็น Chief นะครับ จาก Chief ก็จะขึ้นไปเป็น Assist Manager นะครับ จาก Assist ก็จะเป็น Process Engineering Manager นะครับ แล้วก็จะ up ขึ้นไปเป็น Plant Manager Factory Manager นะครับ เป็น GM เป็น Director นะครับ เป็น COO แล้วก็เป็น CEO นะครับ อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนในการ เลื่อนตำแหน่งของ Process Engineer นะครับ หรือถ้าหากใครนะครับต้องการทำ business ของตัวเองนะหรือว่าไปเปิดธุรกิจของตัวเองนะครับ Process Engineer เนี่ยนะครับ ก็จะได้เปรียบกว่าแผนก กว่าตำแหน่งงานอื่นๆนะครับ เนื่องจากว่า Process Engineer นะครับจะมีทั้งความรู้ทางด้านเทคนิคนะครับ มีความรู้ทางการ manage นะครับ management นะครับ มีความรู้ในการบริหารจัดการนะครับ มีความรู้ทางด้าน จัดซื้อจัดจ้างนะครับ มีความรู้ในการเจรจาต่อรองนะครับ และนอกจากนั้นยังมีconnection ที่ เยอะอีกด้วยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Process Engineer ต้องทำงาน ติดต่อกับทุกๆหน่วยงานนะครับ ตั้งแต่ดีไซน์นะครับ R&D นะครับ Marketing Sales Purchasing นะครับ Production Quality นะครับ Maintenance นะครับ Planning Warehouse Logistics นะครับ รวมไปถึง Supplier ด้วยนะครับ ซึ่ง Process Engineer นะครับ ก็จะมี Connection ที่เยอะนะครับ แล้วก็มีความรู้ที่เยอะ แล้วก็มีทั้งความรู้ทางด้านเทคนิค แล้วก็การจัดการการบริหารการ manage project activity ต่างๆ การต่อรองนะครับ และก็ยังมีพื้นฐานในการคำนวณต่างๆ เช่น การคำนวณต้นทุนนะครับ การคำนวณ กำไรนะครับ เป็นต้นนะครับ ซึ่งถ้าหาก Process Engineer นะครับ จะไปเปิด ธุรกิจของตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับ Process Engineer นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่าน ต้องการจะรู้นะครับตำแหน่งงานอะไรนะครับ ก็ให้คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนได้รับทราบรับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับทางช่อง Die Casting and Engineering Knowledge Sharing ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมในการนำข้อมูลดีๆนะครับ ความรู้ดีๆ ประสบการณ์ดีๆนะครับ ที่จะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนได้รับทราบรับชมกันนะครับ ยังไงฝากช่อง YouTube Channel Die Casting and Engineering Knowledge Sharing ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ